เขาแต่คงต้องผิดหวัง
พระพลท่าน จ้า ใจข้า ต้องเจ็บ เป็นแผล อักเสบกลางสวง น้ำตา ตั้ง หลังลิ้นร่วง หรือมัน เป็นช่วงต้องช้ำ เอามือกุมผ้า ใจข้ามันพัง เพราะพระเอกคนดัง
ตามเข้ามา
ใจดำ
โย ผมส่วนทางด้าน
พี่สุริโย
ตามเข้าเมือง จะได้มีความสุขเชื่อข้าเถอะ
เฮ้ย ตองสา
ตามมาทางด้านนี้ครับ
ได้โปรดหยุดก่อนไหมคะ
แล้วจะมีใครเห็นนางหรือไม่
เจ้าขวางหน้าข้าทำไม
ได้โปรดก่อนไหมคะ
ตอบมา
ช่วยน้องสาวกับผมด้วย ตอนนี้ตองสาน้องกับผมฉัน
ใครเป็นไรวะ
กำลังจะผูกคอตายไหมคะ
องศา
เฮ้ยน้องสาวจะผูกคอตายอย่างนั้นเหรอ
องศา
ไอ้มินทา มึงรักกูเสมอไหน
เสมอก้าวไหมคะ
รักกูเสมอก้าวตามกูเข้าเมืองหากไอ้อีตนใด ออกจากเมืองกูเรียนมึงแค่ก้าวเดียวแล้วก็กูจับได้จะตัดหัวมัน
โอ้โห พวกท่านในเมืองดี ได้โปรดเถิดพระองค์ท่าน ตองสา พระองค์กลับมาก่อนไหมคะ
จะเป็นใครอย่างไรติดตามรับชมกันต่อครับพี่น้อง
องศาในเมืองดี มินทา องศาไม่เป็นไร ไม่มีใครช่วยไม่เป็นไร เดี๋ยวข้าช่วยเจ้าเอง เดี๋ยวพี่ช่วย น้องกูกูดูแลได้กูรักน้องมึงไม่ต้องน้องมึงเป็นน้องกูไม่ต้อง น้องสาเดี๋ยวกูช่วยเองไม่ต้อง องศา เอามือมาเดี๋ยวกูถีบเลย มึงไปเลย น้องกูกูดูแลเอง คนนี้เบากว่าคนเก่าเยอะ จำไว้ฮะจำไว้ฮะ
ไปชมการแสดงกันต่อครับพี่น้อง